ญาญ่า เขินเล่าย้อนโมเมนต์ ณเดชน์ ขอแต่งงานพร้อมโชว์แหวนเพชรเม็ดโตเผย เตรียมชุดสวยและทำเล็บรอทุกวัน เรียกว่าสัมภาษณ์ไปเขินไปสำหรับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดง ญาญ่าอุรัสยา ที่เพิ่งจะถูกหวานใจ ณเดชน์ คูกิมิยะ คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ประเทศอิตาลี โดย ญาญ่า ได้เปิดใจครั้งแรกพร้อมกับโชว์แหวนเพชรเม็ดโตว่า เป็นทริปที่ plan กันนานมากๆ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนแรกไปสวีเดนก่อนไปงานแต่งเพื่อน แต่พอเหยียบเท้าเข้าอิตาลีที่แบโลกค่ะ เขามีอาการลุกลี้ลุกลนเขาดูตื่นเต้น หนูเตรียมตัวตั้งนานแล้ว เตรียมชุดไปเยอะมากแล้วเราก็ซ้อมด้วยว่าชุดไหนเตรียมชุดเผื่อไว้ก่อน จริงๆ หนูทำเล็บไว้แล้วด้วย แต่ว่ายน้ำเยอะแล้วเล็บหลุดวันนั้นพี่แบโป๊ะมากๆ เขาเลือกที่ไว้แล้วว่าต้องเป็นที่นี่ บอกจะรีบไปดูพระอาทิตย์ตกเขาบอกต้องไปที่ที่สวยที่สุด หนูก็เริ่มใจเต้นย่าก็หันไปเห็นเพื่อนๆย่องมาหนูก็รู้แล้วส่วนพี่แบขอว่าอะไร รอพี่แบพูดดีกว่าหนูหูไม่ดับค่ะ หนูตั้งใจฟังมากๆ รอไปถามพี่แบตื่นเต้นมาก วินาทีที่พี่แบคุกเข่าตอนสวมแหวนหนูไม่ได้มองแหวนด้วยซ้ำ มองอะไรก็ไม่รู้ แหวนพอดีค่ะ เท่าที่พี่แบเล่าให้ฟังเขาซื้อแหวนนี้มานานมากแล้วแหวนนี้ไม่ถึง สิบสอง กะรัต แต่ ห้าจุดห้า กะรัตเอง เรื่องแหวนต้องให้พี่แบอธิบายว่าแหวนนี้พิเศษยังไง ตอนเห็นก็คิดว่าเต็มนิ้วดีเนาะ อันนี้เป็นแหวนมั่น แต่ถ้างานแต่งจะมีอีกวงก็ไม่ติด ตอนขอแต่งงานฝั่งครอบครัวรู้ และเพื่อนๆรู้หมดเลยพี่แบเตรียมงานนี้นานหกเดือนจริงๆในใจอยากจะพูดขอบคุณเขาแต่พูดอะไรไม่ออก สิบสอง ปีรู้สึกว่าคนนี้ใช่ตั้งนานแล้ว ดีใจมากค่ะ ยังไม่ได้คุยต่อว่าจะยังไงน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆ ยังไม่ได้ plan ไม่ได้รู้สึกกดดันที่ทุกคนลุ้นหรือจับตาตลอด เราเริ่มต้นความสัมพันธ์จากเพื่อนก่อน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทั้งญาญ่าแล้วก็พี่แบมานะคะ ตอนนี้พวกเรามีความสุขมากๆขอบคุณนะคะ